อันนี้บอกกันสูกันมันบ่เวลาไปสั่นทั้งสี่บอกกันสูกันมันเด็กเกี้ยวอย่างผมถามเนี่ย
ซึ่งนะมันอึดแล้วจับปานนั้นดิเจ้านายผมถามนะ
ถ้ามีด้านน่ะถ้ามีด้านผมไม่ได้ซีเรียสเลย
ลูกคอยให้ดิ
ผมไม่ได้ว่า
หมูเจ้าจะเอาให้ได้มันต้องข่อยซ้อมมึงแล้ว
เอ้ยไม่เห็นทั้งสี่หรอกป๋าผมบอก
อีหลี เจ้าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นี่มันบ่ไกลเนี่ยนะมันอยู่โลเดียวเนี่ยเจ้าจะให้ข่อยย่างลัดธงไปนี่ที่มอไซค์ก็มี
เดี๋ยวจังว่า
เดี๋ยวเพิ่นกำลังมา
นี่
เขาจะเอาให้ได้
เบิ่งบ่นี่บ้านเขานี่แม่บ้าน
บ่ได้
ไทยเลยไล่สดพร้อมไล่
พาลูกเมียเฮียนก่อนไป
กูอนุญาตให้เต็มที่
เอาลูกเมียเฮียนก่อน
ว้าในเอาผมถามในตอนนี้ดานผมไม่ได้ว่าอย่างเลยจังโขกก้อนนี่สี่แยกเอา
รอยยิ้มหมูเจ้าบ่จริงใจจังเม็ดเนี่ยเจ้านาย
ป๋าผมจะบอกสู้ฟังได้จังสี่แยกโขกก้อนมันบ่
รอยยิ้มหมูเจ้าบ่จริงใจจังเม็ดเลย
ผมเนี่ยถือเราเลียนไก่สี่แยกมีด่านมันบ่อันนี้ถูกต้องบอกผมผิด อันนี้มันบ่มีด่านพ่อกันอยู่กลางทาง
หมูข่อยไปหาปลาสิไปเฮ็ดสู่ผู้เฒ่ากินนี่แหม
พ่อกันอยู่กลางทางที่มาพวกเขาบอกผมอ่ะถามว่าผิดบ่มันก็กินเหล้าอยู่แต่ว่าในความเป็นจริงคือมันไม่มีด่านรัศมีแต่ถามว่าซึ่งนาเนี่ยเอาผมถามว่าซึ่งนาน่ะมันบ่ได้
กินแล้วข่อยสิย่างเอาดอก
เนี่ยค่ะด่านไล่ตามไฟบอกก็ไม่มีป้ายเป้ยอะไรขี่ซาเล้งออกมาจากนาโอ้โหอยู่ๆรถสายตรวจขับไล่ตามแบบนี้สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่ามีหนึ่งในนั้นค่ะคนที่นั่งอยู่บนรถซาเล้งเนี่ยถือขวดเบียร์
เออ อ๋อ
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าโอ๊ยต้องมีคนเมาแล้วขับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็มาปาดหน้าชาวบ้านทั้ง3คนนี้นะคะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นค่ะที่บริเวณบ้านหนองหินตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยก็มีดื่มมาดริ้งกันนิดหน่อยแล้วก็ไปจับปลากันในท้องนาในทุ่งนาค่ะแล้วหลังจากที่จับปลาเสร็จเนี่ยก็จะออกมาปิ้งกินกันเฉลิมฉลองสงกรานต์ก็มีดื่มบ้างพอวกรถซาเล้งออกมาจากทุ่งนากำลังจะกลับเข้าบ้านห่างจากตัวบ้านไม่ถึง1กิโลมาเจอพอดีเลยกับรถสายตรวจแล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับไล่ตามปาดหน้าแบบนี้แล้วก็ยังบังคับนะคะให้ชาวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นคนขี่รถซาเล้งนะคือนายอิทธิพลอายุ37ปีค่ะเป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเป่าออกมาได้ปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่54มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ อืม อุ๊ยตามกฎหมายมันต้องไม่เกิน50 อุ๊ยเกินมานิดเดียวเองอะ
50 เลยมานิดเดียวอารมณ์เหมือนจิบมา
ก็ถือว่าเกินอะเนาะ เออ
แล้วหลังจากนั้นพี่ตำรวจเนี่ยก็ขอปรับด้วยเสียค่าปรับ200บาทแล้วก็ยังโดนแจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
ผมยอมขึ้นศาลนะผมก็อยู่กับหัวหน้าศาลที่เขาว่าศาลกันผมไม่ได้ว่านะครับผมยอมนะผมความไป มันบ่แม่นโอ้ย
เอาบ่เป็นหยัง เออยังมีบ่เกี่ยวกับตัวกับหยัง
บ่เกี่ยวไหนพี่น้องผมไหม พี่น้องครับบ่ได้เด้ครับโอ้ตาย
เอาก่อน
เดี๋ยว อย่าฝ่าเป้าครับอย่าฝ่าเป้าไม่เป้าดอก
จับควบคุมตัวเขาครับ
กระดังซะก่อนเหรอครับ
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็แบบเสียงแตกนะคะเพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นบริเวณแถวหมู่บ้านค่ะ
อืม
แล้วตัวทุ่งนาที่เขาไปจับปลากันเนี่ยก็อยู่ห่างจากบ้านแค่ไม่ถึง1กิโลเท่านั้นน่ะแล้วก็เกินมาแค่นิดเดียวส่วนคนที่ถือขวดเบียร์ก็ไม่ได้เป็นคนขับด้วยนะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็มองว่าการตั้งด่านครั้งนี้ดูแปลกๆดูไม่เป็นธรรมตามกฎหมาย
เออ อืม
เขาตรวจทั้งสองคนไหมหรืออะไรยังไงครับ
ก็เบื้องต้นก็ให้เขาจะเอาคนที่ขับก่อนครับ
อืม
เอาคนที่ขับที่จะมาเป่าแอลกอฮอล์ครับ ส่วนผมเขาก็บอกว่าไม่ต้องพูดอะไรให้อยู่เฉยเขาบอกว่าอย่างนี้
แล้วเราเห็นว่ายังไงกับการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมว่าถ้าถามว่าในการ ที่ทำเกินไปมันก็ เกินไปครับแต่ที่จริงเจ้าหน้าที่ผมควรว่าถ้าจะเป็นการตั้งด่านในสิ่งที่ถูกต้องก็คืออย่างเราเข้าไปตรงด่านรัศมีจุดตรวจ100 เมตรอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปเราอาจจะเป็นความผิด ทางกฎหมายหรือว่าตามที่เขาตั้งมาตราออกมาครับ แต่อันนี้คือเรามาจาก ไปหาปลาครับ เข้าหมู่บ้านถ้าเราไม่เข้าถนนเส้นนี้เราก็ต้องเดินลัดทุ่งครับ แล้วก็ทีเนี้ยอยู่ดีๆบังเอิญมันเหตุบังเอิญเจ้าหน้าที่เขาก็ผ่านมาตรวจเจอมาผ่านมาเจอก็เลยเป็นการตรวจสอบกันนะครับ
เขาเลยบอกว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าเลยครับ
ครับผมเขาบอกว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าสามารถตรวจสอบได้หรือว่า ดำเนินการตามกฎหมายหรือหน้าที่ได้
ทีนี้ เขายัง